แล้วส สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนบรถไถอาจจะมีเสียงรบกวนนะคะพี่ๆเพราะว่าเป็นเสียงลมช่วงนี้ หน้าหนาวลมแรงมากเลยนะคะพี่ๆค่ะตอนนี้ข้าวเราก็เริ่มเขียวขจีกันแล้วนะคะตอนนี้แล้วก็จะปล่อยให้ดินแตกเขิบแบบนี้นะคะพี่ๆปล่อยให้ดินแตกเขิบแบบนี้หรือว่าแกล้งข้าวรอน้ำฟรีนะคะพี่น้อง แกล้งข้าวรอน้ำฟรีตอนนี้น้ำฟรีกำลังเดินทางลงมานะคะ บางว่าบางคนก็บอกว่าน้ำจะท่วมข้าวเรานะคะมาเลยค่ะพี่ๆค่ะมาเลย <laughs> เรารอรับเสมออันนี้เป็นน้ำคลองชลประทานบ้านน้องบัว ไม่ได้ลงชื่อแต่ได้นะพี่น้องแต่ตรงอีกนานึงนะคะเราไปลงชื่อไว้เสียค่าสมัครไปแล้วหนึ่งร้อยบาทนะคะพี่ๆแต่ปรากฏว่าน้ำไปไม่ถึงน้ำไปไม่ได้ค่อยก็เลยหุนหวยนะคะพี่ๆค่อยก็เลยหุนหวยค่อยก็เลยเซาค่อยก็เลยมาเอ็ดหวังนี้นะคะพี่น้อง นะน้ำฟรีนะเนี่ย น้ำฟรีน้ำคลองไหลลงมานะคะพี่น้องมันมาซึมมาหอนเห่าเนาะ แหน่ ล่ออย่างเดียวเฮ้ได้ผลประโยชน์สองต่ออือหือคักหลาย